สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาอาเซียนนะคะอ่ะวันนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องศิลปะการแสดงนะคะ ศิลปะการแสดงของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ทั้ง สิบ ประเทศว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันอ่ะทีนี้เรามาดูศิลปะ วัฒนธรรมของอาเซียนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนในชาติอาเซียนควรศึกษา เรียนรู้เพื่ออนุรักษ์เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามเหล่านี้ให้คงอยู่ตลอดไปนะคะ เรามาเริ่มประเทศแรกกันเลยนะคะ ประเทศแรกก็คือประเทศเมียนมานะคะ ประเทศเมียนมาคือการแสดงหุ่นพม่า หรือที่คนไทยเรียกว่าหุ่นสายนั่นเองนะคะ ส่วนประเทศที่สองเป็นการแสดงรำลาวนะคะ การแสดงรำลาวใช้ดนตรีพื้นบ้านของลาว แล้วก็ใช้เครื่องดนตรีของประเทศไทยนะคะ ประเทศที่สามคือประเทศไทย การแสดงของประเทศไทยคือการแสดงโขน เป็นศิลปะชั้นสูงที่แสดงเรื่องราวจากบทละคร เรื่องรามเกียรติ์นะคะ ส่วนประเทศที่สี่คือประเทศกัมพูชา การแสดงของกัมพูชาก็คือระบำอัปสรา เป็นการแสดงที่ถือกำเนิด ขึ้นมาไม่นานนักนะคะ โดยเจ้าหญิงบุปผาเทวี พระราชธิดาในพระเจ้านโรดมสีหนุนะคะ ประเทศที่ห้าคือประเทศเวียดนาม การแสดงของเวียดนามก็คือการแสดงหุ่นกระบอกน้ำนะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านโบราณของชาวเวียดนามที่มีถิ่นกำเนิดบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงนะคะ ประเทศที่หกก็คือประเทศมาเลเซีย การแสดงของมาเลเซียก็คือระบำโยกิตนะคะ เป็นระบำมาเลดั้งเดิมได้รับอิทธิพลมาจากระบำโปรตุเกสนะคะ ประเทศที่เจ็ดคือประเทศบรูไน การแสดงของบรูไนคือ อารุยูวาดินนังนะคะ เป็นการฟ้อนรำของชาวบรูไน มีแบบประเพณีโบราณนะคะ โดยมีเพลงประกอบนะคะ มักจะแสดงในพิธีมงคลสมรสนะคะ ประเทศที่แปดก็คือประเทศฟิลิปปินส์ การแสดงของฟิลิปปินส์ก็คือตินิคริงนะคะ เป็นหนึ่งในการเต้นรำดั้งเดิมของฟิลิปปินส์เขานะคะ ส่วนประเทศที่เก้า ประเทศที่เก้าคือประเทศสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์คือการแสดงบันสวันนะคะ บันสวัน ซึ่งเป็นการร้องละครร้องศิลปะการแสดงของสิงคโปร์เขานะคะ ประเทศสุดท้ายก็คือประเทศอินโดนีเซีย คือระบำบาลองนะคะ เป็นศิลปะการแสดงที่มีเอกลักษณ์ของชาวเกาะบาหลีนะคะ ในอินโดนีเซียนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำข้อเดียวนะคะ นักเรียนการบ้านนะคะ ให้นักเรียนบอกว่าการแสดงของแต่ละประเทศในสมาชิกอาเซียนมีการแสดงอะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนมานะคะ มีทั้งหมด สิบ ประเทศนะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนบอกการแสดงของแต่ละประเทศ ในกลุ่มสมาชิกอาเซียนมาว่ามีการแสดงอะไรบ้างนะคะ อ่ะ แค่นี้นะคะ อาทิตย์นี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ